พวกเรา ถึงแม้ตัวละครของพวกเราจะตัวใครตัวมันนะเว้ย แต่ใจของพวกเราอ่ะผสานกันเป็นหนึ่งเดียวแล้วนะ เบลคุณดอนเราจะก้าวหน้าไปด้วยกันด้วยความ แข็งแกร่ง และความสามัคคี
ทีมมา ปะสุ่มทีมใหม่ ว่าแต่มิทากะจะมาเมื่อไหร่นี่
金魚飼ったことある？
อ้
เมื่องานเสร็จละมั้ง
อ อ่า
ไม่รู้เลย
อิริยาย้ายมาตี้ฉันเลยส่วนอีกสามคนยังอยู่เหมือนเดิมนะอ่า แล้วก็สลับแล้วก็สลับลำดับอ่า
โอ้โห
เรารักกันเกิน
โอเคทีมเรากลายเป็นทีมแรกนะ
อ่าฮะ
ลาก่อนนะโอ๊ต
มางั้นกูเปิดประเดิมก่อนเลยขอเอาเบอร์ประจำก่อนเลยเบอร์ 21ครับผม
อ่า 21ไป21โอ๊ยเชี่ยเกือบไปละ21 Navia
21 เออ โอเคเอาเวียอุดเรามีตัวแบกเว้ย
คุณดอนเอา 41
ทีมเรามีตัวแบกแล้ว
นี่
คุณดอนเอาเท่าไหร่นะ
41ไปแล้วเหมือนกัน
ไปแล้วเหมือนกันค่ะ41
คุณดอนน่าจะชอบเลข1มากแล้วเนี่ย
จริง
คุณดอน41ไปแล้วขออภัยจริงขอเบอร์ใหม่ 51
51
เออ
51ยังไม่ไป
51พี่ติ๊ก
มา
อุ๊ยนาลีมีไหมฮะ
ค่ะ
ติ๊กนาลี
คุณดอนนาลีมีไหมฮะ
โอเคดูเลือด
โอเคบิวเลือกก่อนเลือกก่อน
อ่า
12ข้างเอมิลี่
ได้ 12 เฟมิเนต
มา 12 เอาแล้วไงมีทักษะแต่ไม่มีทักษะไม่ได้เล่น
เออ โอ้ ไม่นะ ตายแล้ว
ฮือฮือฮือ
ลูกชายอ๋อคุณดอนเขามีติ๊กพอดีสวยเลย
อ่าโอเคยังดียังดีอ่ะ
อ่า
โอ้ยโอ้ยนี่ไงเฟมิเนตมาแปะธาตุให้ Navia
อืม อ๋ออ๋อข้าวโอเคได้จากข้าวเบอร์10
มึงทีมกูได้
มิกะ
3ตัวอยู่เลยทีมกูได้3ตัวอยู่เลยสัตว์
กูขอโทษกูขอโทษกูลืมอ่ะมามามามึงเลือกมามึงเลือกมา
แหมอ่ะทีมเรายังไงฮะ เอายังไงดี
ให้เปงเล่นเลยเพราะเปงเล่น
สำหรับเลขที่ 3ได้ เบอร์อ่ะมี21ต้องคู่กับ29มา
อ่า29เซียว
เดียวโอ้ดีเพชรกูล้นคลัง
TikTok EQ สั่ง
เบนอย่านะเบน
EQ สั่ง 224ไม่อะไม่เอา
แกจะท่องบริกรรมคาถาอีกแล้วเหรอเนี่ย
จัดไป 48
เลือกน่าจะ
โรซาเรีย
โรซาเลีย
โรซา
โอ้
โอเค
กู คือกูกลัวเบนแย่งบ้านกูมากเลยตอนนี้
กลัวทำไม
คุณเต้เต้ว่าอะไรนะคะ
เอาอะไรดีนะ77ก็ได้ครับ
อ่าได้ค่ะ77เคยะ
อ้าว อ้าวว่ะ
โอ
เอ้ย้เอ้ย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 
เราจะตี้น้ำแข็งล้วนจริงเหรอ
เอาเฉินเหอ
อะไรทีมนั้นก็รักษามาตรฐานทีมเกิน
Ayaka มาเลยมา
ไม่แล้วประเด็นคือตี้น้ำแข็งล้วนสีดาตี้น้ำแข็งล้วนสีดาวล้วนและเป็นมอนสเตดทุกคน
ใช่
เฮ้ยเดียวหน้าต้องมาแล้วปะ
ไอ้เหี้ย
เดียวหน้าต้องมาแล้วปะ
ชิบหายแล้ว เออเบอร์สาม
ออนเซ็นเข้าได้
Ayato
โอ้โห โอ้โห
มีหลายรอบแล้วนะบิวกูโดน2 รอบแล้วบิววันนี้กูโดน2 รอบแล้ว
ตั้งแต่มีคนเริ่มจดบัญชีหนังหมาเธอก็เอาด้วย
ใช่
อ่า
คุณตอนขอเบอร์บอสฮะ1 ถึง 49 41 ว่ะ
41
41อ่ะได้
และ41ก็คือ
เนี่ยน้ำแข็งนะ
อุ้ยรอดอุ้ยแต่ตาลม
โอ้ หนอนลมหนอน
ร้อนลง
เซียว
ลม
ซึมไม่เป็นไรมี Navia
อ่ะ
ติ๊กก็แบบ รีเร็วอยู่แล้วอะ
ทางนี้พร้อมละว่าไงฝั่งนู้น
อืม
แป๊บนึงคุณดอนอยู่ไหนเนี่ย
อ๋อ
อ๋อคุณดอนอยู่บนหัวกูไอ้เหี้ย
อยู่ข้างบนอ่ะ ใช่
ปะ
พร้อมแล้วพร้อมแล้ว
ทีมเรา
อ่านับค่ะทีมนู้น
3 2 1ไปบิวฝากแปดพาดบิว โอ้คุณดอน sniper แต่ไกลคุณดอน sniper แต่ไกลยิงไปก่อนยิงไปก่อนสวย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 เดี๋ยวขอเปิด ulti นะฮะสวยสวยเสียวเสียว
อุ้ยอย่าไปเรื่อยๆค่ะไปเรื่อยๆ
Navia นี่เรียกว่าดีมากเพราะว่าแบบว่า
ไปเรื่อยๆเออ
สามารถยิงตุ้มเดียวก็คือ หนอนหายเลยอะไรอย่างนี้กูก็พูดเวอร์ไป
<laughs>
<laughs> อวยไว้ก่อนอวยไว้ก่อนไง
คุยไว้ก่อนอีกโอ้
ไม่แต่สามารถทำ DPS ได้ทันทีเลยไงแบบหนอนมุดมันค่อนข้างไวแล้วนาเวียสามารถป่ล่อยตู้มออกมาได้เลยเพราะงั้น
ใช เข้าใจเข้าใจ
DPS จะไม่เสียแน่นอนนะฮะ เอาแล้วไงบิว
นี่ไงเตงมากระจายน้ำแข็งให้หน่อย
เฮ้ยอ่ะอ่าโอเค
แป๊บหนึ่งเต็งอยู่ไหน มันกระจายไม่ได้เพราะมันติดไม้อยู่
<laughs> ติดไป
กูกระจายไม่ได้ตอนเนี้ยไม่เป็นไร
อ่าเรียบร้อย
เอ้ยอ่ะไปไป
ตัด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 
เบนทำไมยาโตะเบาแค่นั้นน่ะ10,000เดียวเอง ทีสองแน่นะ
ไม่หนอนมันต้านมึงหนอนมันจะต้านอยู่
โอ้
ต้านทุกท่าเลย
ไม่มันกระจายได้
นี่อ่ะไปไป
ไม่กูหมายถึง Ayato เบนไอ้เหี้ย
อ๋อ
จบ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 
อะไรเนี่ยมาคนมาความวุ่นวายกัน
ร่วงตั้งแต่ตำแหน่งแล้วเนี่ย
โทษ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 
ไปหมด โอเคจบละจบละ
วุ่นวาย
สวยงามมากสวยงาม
สักครู่เปลี่ยนของ
เซียวกูเป็นง่อยเลยเหี้ยไม่ได้ออกมาสักช็อต มันกระจายไม่ได้เพราะมันติด เฮ้ยใครเปิดเบลเปิดหรอนะ
วี จัดไปดิ66
ได้66
66นะเลข
เปยโท
โอ้
เอ๊ เรียบร้อย
เออให้มันได้
ไปแย่งเขาเรียนก่อนไง
ก็พูดไป
คุณจอนเข้า65
ได้ Yelan
คุณดอนเหี้ยไอดอล
โอ้โห
ว้าว
กู ไอ้เหี้ยคุณดอนเป็นไอดอลกู
เกิน
<laughs>
ตาเตงละเตงโชว์คุณดอนไหม
โอ้กูนี่เหงื่อตกเลยอ่ะ
อื
82พี่กอน
ม Faruzan
นี่ไง
อืม
นี่ไง
อื
คุณดอนบอกถามกูหรือยัง
ม
ไม่ใช่ว่า Faruzan มาหวานมันไปอยู่อีกทีมนะเว้ย
เออ
เอ้ยบิ
แปลกๆเอ้ยอีกตัวหนึ่งนี่นะ
วงั้นเลขสุดท้ายให้บิวเลยเดี๋ยวกู จะได้แบบมาบัฟให้บีเต็งสักที
อืม
ชิบหายแล้ว
เหลืออีกเลขหนึ่งครับ
<chuckles>
อืม
เออ69ไปบ้านเลขที่เตง
ได้
มา
69
โอ้เต็งเชื่อมั่นอะไรเบอร์นั้น
คุโจซาระ
ไม่ Sara มาโอ้เรียกว่าบัฟแบบว่า
ลาล่า
<laughs>
ตึงๆอ่ะเออ
บัฟได้บัฟ
บับ
บัฟเลยบัฟจริงๆ
เราเบอร์54แล้วกัน น้อง Klee อ่ะโอเคได้เล่นลูกเออได้เล่นละได้เล่นลูกสาวละโอเคอ่ะคุณเต้เต้กับเบนฮะ
โอ้ได้ลูกแล้ว
ขอ20
20นะคะ
ใช่
อ่ะโอเค Ayaka
โอ้ไปหมดลูกกูวันนี้ไม่ได้จับนะฮะวันนี้ลูกกูไม่ได้จับสักคนอีดอก
อยู่ ข้างล่างกันพอดีเลย
เออ
24ครับ24
ได้ค่ะ24คาซึฮะโอ้ย
ไม่ได้จับจริงๆไม่ได้จับไม่ได้จับของ
อื ม
อันนี้ลูกกูไม่ใช่ของมึง
จริง กูหมายถึง
<chuckles>
มันก็อยู่แบบลูกมึงก็อยู่ในบ้านกูเหมือนกัน
ไอ้เคียบ้านกูไอ้เคียไม่ใช่บ้านมึง
เอาก็ลูกมึงก็เป็นบริการบ้านกูไงก็อยู่ในบ้านกู เออ
เดือดมาก
สุดร้อนจริงเลย
เอามาคือดูเดือดนะตอน
อืม
ถ้างั้นเราโยนเกมเลยแล้วกันนะ67แล้วกัน 67
อ้าวเวลคัมมิทากะ
อ่า 67โมนา
รอตาหน้านะ
โอ้นะ
เฮ้ยบัฟอะไรเนี่ย
โอ้
มึงกูบอกเลยนะทีมนั้นเอาต้านน้ำให้เรานี่คือน่ากลัว
สีกำยางคนลุงเลยว่า
เพลงเสนอไหมอะอะไรเดีย
มากนะเต็ง
<laughs>
ขอตำนานคนเมืองหน่อยครับ
คุณเต้เต้คุณเต้เต้ห้ามต้านน้ำนะคุณเต้เต้เราดิวกันแล้วนะ
โอ้ย
ดิวกันแล้วนะ
เอาวันเกิดเอาวันเกิดเอา23 23
ได้ค่ะ
23นะไม่ต้านนะไม่ต้านนะ
23น้องไฟฟ้าโอ
ไม่ต้าน
โอเค
ไม่
้
เลิศ
ต้านไม่ต้านคุณเต้เต้มันต้องงี้ดิทำดีต่อทั้งสองทีมอ่ะคุณเต้เต้
อืม
Beidou ฉัน
บอกเลยว่าคุณตอนนี้เลือดร้อนมากนะฮะเลือดร้อนมากตอนนี้
ง้างรอแล้วเนี่ย
ง้างรอแล้วนี่เป็นคุณพีระสองหรือเปล่า
อ่า เออ
สักพักลั่นไปแล้วบอสตื่น
โอ้โหคนทีมาสองคนหมด
ไม่ มั่นใจเราเล่น Sara เหมือนคุณพีระด้วยนะ
<chuckles> เมน Sara แน่ๆ
อาจจะเป็นวิธีปลอมตัวมาอย่างเงี้ย
อ้าวอ๋ออะไรนี่อ่ามามาพร้อมพร้อมกันยังพร้อมกันยัง
โอ้โห
พร้อมแล้วครับ
พร้อมแล้วพร้อมแล้ว
อ่าโอเค
นับเลย
ได้เลยอ่า3 2 1ไป
Let's go ไปอะ
โอ้ยโอ้ยโอ้ยติดหินติดหิน
ปัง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 ถล่มทลายมากเลยนะตอนนี้
ขอไฟฟ้าขอไฟได้ไหม
จะ
อ่าโอเค
แต่มันได้น้ำมา
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเอาไปเลยเอาไปเลย
สวยฮะสวยฮะอู้ลื่นไหลมากลื่นไหลมาก
เออโอเค
ลื่นไหลสุด โอเคจบฮะจบฮะจบฮะ
ยังไม่จบอันนี้นิดนึง
โอเคเข้าใจ
โอ้ยโอ้ยมันจะโอ้ย
อ่ะเฮ้ยระวังระวังค่ะระวังค่ะคุณเจเต้ อู้ตายตายตาย
เยอะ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 เฉียวหมด
Ayaka
โอ้โหอะไรวะน่ะโอ้ย
มันหนีอีกแล้วอ่ะ
คาซึฮะ
โดน Ayaka โอ้
เรียกว่าอลามตามากเลยหน้าจอตอนนี้
ยเอาโอเคตาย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  Ayaka แงมา
โอ้ ย
อึ๊บ
โอ้โหทีมนั้นก็เอฟเฟกต์นัวเกินเอฟเฟกต์นัวเกิน
มันจะ warp ไหมมันจะ warp ไหม
มีพวกอันติลก
จริงจริง
เออมันได้อย่างนี้
โอ้ยโอ้ย
เอาแล้วคุณดอนบอกตายก่อนบอสจบ คุณดอน
อ้าว
อ้าวขึ้นไป
ก็เห็น
โอ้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 
เอานกแม่งสไลด์นกแม่
เย้
นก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 
งสไลด์ ตูมเข้าไป
โอคาโซฮานี่เก่งมากเลยดูแต่น้ำไม่โดนน้ำ
อย่า warp นะอย่า warp นะ
โอ้ยกระสือ
เออ อ่า
โอเค
เกือบไป
เกือบแล้ว